จากการเป็นที่ฮือฮากันอีกครั้งหลังเพจอาเซียน เอส อี เอ Story ได้โพสต์ถึงนักวิชาการชาวพม่า พร้อมใส่รูปและแคปชั่นว่า ขอมเท่ากับไทย หลังจากอ่านโพสต์นี้ทางช่องของเราก็ยิ่งอยากหาข้อมูลมากขึ้น วันนี้เลยมาพร้อมกับหลักฐานและบันทึกที่แน่นกว่าคลิปก่อนมากๆ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไป ชนชาติสยามมีความเป็นมายาวนานหลายยุคหลายสมัย โลดแล่นมีชื่อเสียงระบือไกลจนต่างชาติผู้เจริญต่างพากันรู้จักสยามอันเกรียงไกรนี้ จึงอยากเรียนให้รู้ไว้ว่า สยามมีความรุ่งเรืองไม่น้อยหน้าอารยธรรมที่เจริญแล้วอื่นๆในโลกนี้เลย คำว่าเสียมหรือสยามมีประวัติความเป็นมาแรกเริ่มปรากฏในจดหมายเหตุจีน บันทึกไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ซึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชที่มีเชื้อสายชาวจีนทรงกอบกู้บ้านเมืองมีชัยต่อกองทัพอังวะ แล้วทรงส่งราชทูตไปถวายเครื่องราชบรรณาการ และพระราชสารแด่จักรพรรดิเฉินหลง องค์จักรพรรดิจึงรับใช้ให้เจ้ากรมพิธีการทูตตรวจสอบเรื่องราวของประเทศสยาม เจ้ากรมพิธีการทูตจึงรายงานว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตรวจดูเรื่องเสียมหลัวกัวหรือเสียมหลอกกกแล้ว เห็นมีต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ราชวงศ์สุย ราชวงศ์ถัง ซึ่งสมัยโน้นเรียกว่า ซื่อถูกัว ด้วยครั้งพระเจ้าสุยทางเต้ พระเจ้าสุยเอียงเต้ขึ้นครองราชสมบัติ ขุนนางสุนถังจู้ที่ชื่อเสียงจุนได้จดบันทึกความไว้ว่า ซื่อถัวกัวนับถือพุทธศาสนา ชาวเสียมหลัวกัว ประเทศนี้ตั้งอยู่ริมทะเลทางทิศใต้ จากการสันนิษฐานจากบันทึกนี้ นักวิชาการได้ให้ความเห็นไว้ว่า สื่อถั่วกัวที่นับถือศาสนาพุทธ ที่ตั้งอยู่ริมทะเลทางทิศใต้ น่าจะเป็นอาณาจักรศรีวิชัย หรือที่อยู่แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง หนังสือบันทึกจดหมายเหตุทางพระราชไมตรีจีนสยามระบุไว้ว่า สยามเป็นชนชาติเดียวกับชาวหูหลำหรือฟูนัน ฟูนันคืออาณาจักรอารยธรรมแรกในสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขมรเจนละ เขมรพระนครและแน่นอนเป็นบรรพบุรุษของสยามด้วย อีกทั้งคำว่าสยามก็ยังปรากฏในจารึกของอาณาจักรพุกามโดยลงศักราชในปีพ.ศ. หนึ่งหกหกสาม ไว้ด้วย คำเขียนในรูปของสยามยังปรากฏอยู่ในจารึกโบราณของจามปา มีข้อความกล่าวถึงการจับได้เชลยศึกชาวสยาม รวมกับเชลยศึกชาวเขมรและอื่นๆ อาจารย์กังวลอธิบายว่าจารึกนี้นับว่าเป็นการพบคำว่าสยามที่ใช้ในความหมายของชนชาติสยามเป็นครั้งแรกที่เทวสถานโปนากาปัจจุบันตั้งอยู่ที่เมืองยาจางในเวียดนามทางตอนใต้ จากรูปภาพเป็นจารึกที่กรอบประตูปราสาทประธานซึ่งมีสามที่บอกเล่าเรื่องราวที่กษัตริย์จามปาคือศรีชยปรเมศวรวรมะเทวะได้ถวายข้าทาสชาวกุยซึ่งเป็นคำที่จามเรียกเขมรชาวจามปาชาวสยามหรือสยามชาวลาวหรือเลาและชาวพุกามจำนวน สี่สิบห้า คนแด่เทพเจ้าที่นี่เมื่อศักราช หนึ่งหนึ่งห้าห้า ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก จากจารึกที่กรอบประตูด้านซ้ายด้านขวามีจารึกคำว่าสยามทั้งสองด้านคำว่าสยามหรือสยามยังได้ปรากฏที่ภาพจำหลักนูนต่ำที่ปราสาทนครวัดที่สร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด อันแสดงถึงกองทัพชาวสยามที่กำลังเดินขบวนคู่กับกองทัพละโวโดยจารึกสลักไว้ว่าแน่สยามกุก แปลว่านี่คือกองทัพสยาม เรื่องสยามกุกที่ถูกสลักบนกำแพงนครวัดนี้นักวิชาการบางคนให้ความหมายว่าชาวสยามแห่งลุ่มน้ำกกแต่ความจริงนั้นเป็นเพียงการคล้อยตามทฤษฎีของซิเดส เจ้าของทฤษฎีฝรั่งเศสผู้สอนประวัติศาสตร์ไทยว่าชนชาติสยามเพิ่งอพยพหนีจากการโจมตีของกุบไลข่านมาสร้างอาณาจักรสุโขทัยเมื่อพ.ศ. หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง แต่ภาพสลักที่ระเบียงวัดเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งหกเก้าสาม ปรากฏภาพกองทัพสยามก่อนเกิดอาณาจักรสุโขทัยเกือบหนึ่งร้อยปีเสียอีก ในปัจจุบันมีการตีความว่าชาวสยามบนกำแพงนครวัดจริงๆแล้วมาจากที่ไหนเอาไว้สามสถานที่ดังนี้ หนึ่ง เป็นชาวสยามที่มาจากสุพรรณบุรี สอง เป็นชาวสยามที่มาจากเพชรบุรี และ สาม เป็นชาวสยามที่มาจากนครศรีธรรมราช นักวิชาการคนดังกล่าวนั้นศรัทธาและเชื่อถือในความปราดเปรื่องของชาวฝรั่งเศสเจ้าเล่ห์อย่างเซเดส จึงคิดเอาเป็นว่าชาวสยามแห่งแม่น้ำกก ซึ่งเป็นชาวสยามที่มาจากเชียงรายโดยมองข้ามทวารวดีทางภาคกลางไปอย่างไม่ใยดี เพราะความจริงแล้วนั้นชาวสยามไม่ได้อยู่ทางทิศเหนือ ซึ่งที่ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จะบอกให้ทุกท่านทราบว่าความหมายของสยามที่แท้จริงคืออะไร เมื่อพูดถึงสยามย่อมมีความเกี่ยวข้องกับทวารวดีและพระกฤษณะ การจะตีความหมายของคำสยามนั้นต้องเอามาผูกกับทวารวดีและพระกฤษณะแน่นอน เพราะสามคำนี้แยกออกจากกันไม่ได้ ตามตำนานฮินดู พระกฤษณะได้สถาปนาอาณาจักรที่ชื่อว่าทวารกา หรือทวารวดี มาเป็นอาณาจักรของพระองค์ นี่คือสาเหตุแรกที่ว่าทวารวดีกับพระกฤษณะย่อมมีความเกี่ยวข้องกัน แล้วสยามเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร พระกฤษณะนั้นมีสองชื่อที่สามารถใช้เรียกพระองค์ได้ คือกฤษณะและสยาม ซึ่งทั้งสองชื่อนี้มีความหมายเหมือนกัน แปลว่าสีดำคล้ำ สีทอง หรือสีน้ำเงิน สองคำนี้สามารถยืนยันได้เลยว่าเป็นคำสันสกฤตชั้นสูง จึงถูกนำมาตั้งชื่อพระมหากษัตริย์ หรือเทพเจ้า ถือเป็นคำมงคลยิ่งในปัจจุบันชาวอินเดียส่วนมากนิยมใช้นามสกุลว่ากฤษณะและสยาม ด้วยเหตุนี้ทำให้ยิ่งสามารถยืนยันได้เลยว่าสองคำนี้เป็นคำที่ดีและเป็นมงคล การแปลความหมายของคำว่าสยามก็จะคล้ายกับชาวอินเดียที่ใช้เรียกแทนตัวเองว่าชาวภารตะ ซึ่งภารตะหมายถึงท้าวภารตะ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของชมพูทวีปโบราณ ภารตะแปลว่าลูกหลานของท้าวภารตะ หรือแว่นแคว้นแห่งท้าวภารตะ ท้าวภารตะเป็นวีรบุรุษในตำนานของอินเดีย ตามตำนานกล่าวว่าเป็นโอรสของท้าวทุสยันกับนางสกุลตลา ท้าวภารตะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คนอินเดียภาคภูมิใจมาก จึงอ้างว่าคนอินเดียทั้งหลายนั้นเป็นลูกหลานของท้าวภารตะ กลับกันกับชาวทวารวดีก็นับถือพระกฤษณะมากเช่นกัน เพราะยุคนั้นมีแต่พราหมณ์ฮินดู และคำว่าสยามก็เป็นอีกชื่อที่ใช้เรียกพระกฤษณะ ดังนั้นถ้าจะให้แปลความหมายของคำว่าสยาม จะแปลสยามว่าลูกหลานของพระกฤษณะนั่นเอง นอกจากนั้นคำว่าสยามยังแปลได้อีกหลายมุมดังนี้ สยามลูกหลานพระกฤษณะ สยามเหล่าผู้นับถือพระกฤษณะ และสยามชาวทวารวดี เมื่อครั้งราชวงศ์หยวนมีนักเดินทางชาวตะวันตกชื่อมาโคโปโล เดินรอนแรมจากเวนิสมาถึงปักกิ่ง รับใช้ราชสำนักมองโกนับหลายปี ภายหลังเดินทางไปส่งเจ้าหญิงมองโกที่อิหร่านแล้วกลับเวนิสบ้านเกิดโดยทางเรือ มาโคโปโลได้บันทึกชื่อแว่นแคว้นต่างๆตามรายทาง มีชื่อประเทศหนึ่งบันทึกเอาไว้ว่าลาคัช อันหมายถึงละโวนั่นเอง มาโคโปโลได้กล่าวถึงสภาพเมืองของละโวสมัยนั้นอย่างละเอียดไว้ว่า ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ และมีภาษาพิเศษของเขาปกครองโดยกษัตริย์ของเขาเอง กษัตริย์ของเขาไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการกับประเทศใดประเทศหนึ่ง ลักษณะภูมิประเทศมีสภาพป้องกันการรุกรานจากข้าศึกได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นไม่มีศัตรูใดกล้าเข้ามาโจมตีอาณาจักรนี้ หากอาณาจักรนี้โจมตีได้ง่าย กุบไลข่านอาจจะเอาแผ่นดินนี้เป็นอาณาจักรของพระองค์อย่างไม่ลังเลในการตัดสินใจ สิ่งสำคัญที่มีอยู่ในอาณาจักรนี้คือไม้ฝาง มีทองมากจนเหลือเชื่อได้ ไม่ว่าจะใช้สุนัขหรือนกไปล่าสัตว์ ก็สามารถล่าสัตว์ได้อย่างมากมาย หินโมราที่อาณาจักรนี้มีประกายงดงามแวววาวสวยงามมาก ดังที่ได้กล่าวมาแล้วจึงใช้หินโมรานี้แทนเงินตรากับต่างประเทศ อาณาจักรนี้มีภูเขาต่ำๆสูงๆและไม่ได้ปลูกต้นไม้ คนภายนอกไปเที่ยวน้อยเนื่องจากกษัตริย์ผู้ปกครองห้ามปรามบุคคลที่มาจากภายนอก เพราะไม่อยากให้ชาวต่างชาติรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองและความลับของอาณาจักรนี้ จากนั้นมาโคโปโลยังได้เขียนบันทึกไว้ว่าชนถิ่นนี้เรียกว่าสยาม ทำให้ชาวยุโรปทราบเรื่องราวของเอเชีย และกระตุ้นให้เดินทางมาค้าขายและประกาศศาสนาในอนาคต หลังจากการเดินทางของมาโคโปโลไม่นาน ชาวจีนในสมัยราชวงศ์เหวียนที่ชื่อวังต้าหยวน ได้เขียนหนังสือเรื่องเต่าอีจื้อหลิว ในปีพ.ศ. หนึ่งแปดเก้าสอง ในบทละโวว่า ภูเขามีลักษณะเหมือนกำแพงเมือง หินผาสีขาวสูงตระหง่าน สภาพพื้นดินเป็นที่ราบกว้างใหญ่ไพศาลอุดมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ชาวเสียนต้องพึ่งพาอาศัยภูมิอากาศอบอุ่นตลอดปีดุจฤดูใบไม้ผลิ ประชาชนมีนิสัยห้าวหาญบึกบึนทั้งชายและหญิง นิยมเกล้าผม มวยโพกศีรษะด้วยผ้าสีขาวสวมเสื้อยาว มีเจ้าแผ่นดินของเขาตามกฎระเบียบ ใช้เบี้ยแทนเงินตราเป็นการทั่วไป เบี้ยจำนวนหนึ่งหมื่นเทียบมูลค่าเท่ากับธนบัตรจงถงจำนวน ยี่สิบสี่ ตำลึง นอกจากนั้นยังมีไม้ฝาง นอแรด งาช้าง ขนนกกระเต็น และสีผึ้ง ส่วนสินค้าที่ใช้แทนเงินได้แก่เครื่องปั้นดินเผา ผ้าพิมพ์สีมีลวดลายทอง ดีบุก ผลหมากไหหลำ และเบี้ย สำหรับเขมรนั้นในพงศาวดารของนักองค์เองบอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของตนคือตระซอกประแอม หรือพระเจ้าแตงหวาน แต่พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา เช่น คู่มือทูตตอบ บอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของพระเจ้ากรุงสยามคือพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนั่นเอง ผู้ที่สืบเชื้อสายราชวงศ์ไสเลนแห่งอาณาจักรศรีวิชัยทางตอนใต้ของประเทศไทยในปัจจุบัน บันทึกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ไปบอกเล่าถึงความเป็นมาของสายวงพระองค์ต่อพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ณกรุงปารีสพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองว่าสืบเชื้อสายมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสาม ปฐมสุริยวงศ์พระเจ้ายโสวรมัน ผู้สร้างเมืองศรียโสธรปุระนครวัดหรือนครธมนั่นเอง สืบมาถึงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด พระพนมทะเลศรี ครองเมืองสุโขทัยและเป็นผู้สร้างเมืองพลิบพลีหรือเพชรบุรี สืบมาถึงพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งผู้สถาปนากรุงเทพมหานครปวรธรารวดีศรีอยุธยา พุทธศตวรรษที่สิบแปด สืบวงต่อมาถึงสมัยพระองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชลำดับที่ยี่สิบห้าผู้ปกครองอาณาจักรอยุธยาและเป็นลำดับที่ห้าสิบสองของปฐมสุริยวงศ์รวมสิริอายุกลุ่มวงนี้ เก้าร้อยสามสิบสี่ ปีอายุของพระองค์ขณะนั้น ห้าสิบสอง ปีครองราชย์มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ณ พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งบันทึกนี้อยู่ที่กรุงปารีส หอสมุดจดหมายเหตุของคณะบาทหลวง ซึ่งมีรหัส เอ เอ็ม อี แปดห้าสี่ และ เอฟ เอฟ จุดเจ็ดสองหนึ่ง ถึง เจ็ดสองเจ็ด รูปคำเป็นอักษรโรมัน สุริยวงศ์คือขอมหรือสยาม ผู้สร้างและปกครองกรุงสุโขทัย ก่อนที่ราชวงศ์ศรีนาวนำทุมหรือไตเลืองจะร่วมมือกันยึดอำนาจกรุงสุโขทัยจากขอมและแคว้นละโวของสุริยวงศ์ กษัตริย์ขอมในสุริยวงศ์ที่ปกครองกรุงสุโขทัยตอนต้นที่ปรากฏหลักฐานคือ พระพนมทะเลศรีมเหศวรวารินราชบพิตรหรือพระพนมทะเลศรีผู้ครองกรุงสุโขทัยแล้วเสด็จไปสร้างเมืองพลิบพลีหรือเพชรบุรีภายหลัง หนังสือชินการมาลีปกรณ์เป็นวิทยานิพนธ์ทางประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาในล้านนาที่สำคัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นของพระภิกษุรัตนปัญญาโดยถูกแต่งขึ้นเป็นภาษาบาลีเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าสิบเก้า ก็ได้กล่าวชัดเจนว่าในยุคพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปด นั้น สยามเทศะคือบริเวณตั้งแต่สุโขทัยลงไป ในคำนำลักษณะพระธรรมศาสตร์ของกฎหมายตราสามดวง ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งได้ให้รวบรวมสะสางเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นั้น เรียกเมืองไทยทั้งหมดว่าสยามประเทศ ในภาคภาษาบาลีใช้คำว่าสามเทศะ และเรียกภาษาไทยว่าสามภาษา น่าแปลกที่นักองค์เองไม่พูดถึงบรรพบุรุษเขมรอันยิ่งใหญ่ที่มักมีพระนามลงท้ายด้วยวรมันเลย แต่กลับเป็นสยามเสียเองที่กล่าวถึงตระกูลวรมันแทน เขมรโบราณอันยิ่งใหญ่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอาณาจักรศรีวิชัย เพราะนครวัดของเขมรได้รับอิทธิพลจากศิลปะศรีวิชัยไปเต็มๆ ผู้สืบสายราชวงศ์ไสเลนแห่งศรีวิชัยล่าสุดในยุคนั้นคือพระเจ้าอู่ทองแห่งอาณาจักรละโว อักษรไทยเริ่มแรกไม่ได้ถูกประดิษฐ์ที่สุโขทัย แต่มาจากอักษรขอมกำเนิดที่เมืองละโว อักษรไทยไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์การประดิษฐ์คิดค้นของใครคนใดคนหนึ่ง และเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นภายในปีเดียว แต่อักษรไทยต้องเกิดจากความจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในสังคม ด้วยพลังผลักดันของศาสนา การเมือง และวัฒนธรรมของสังคมในสยามประเทศเป็นระยะเวลายาวนานมากก่อนจะเป็นอักษรไทย โดยวิธีดัดแปลงจากอักษรที่มีอยู่ก่อน และใช้กันมาอย่างคุ้นเคย ถ้านับจากอักษรไทยย้อนกลับไปหารากเหง้า จะพบได้ว่าเราได้แบบมาจากอักษรขอม ย้อนกลับไปเก่ากว่าอักษรขอม จะพบอักษรทวารวดี อักษรปัลลวะ และอักษรทมิฬตามลำดับ ซึ่งก็สอดคล้องกับสารคดีของนักวิชาการชาวพม่า ที่มีช่วงหนึ่งท่านได้อ่านศิลาจารึก ที่ถูกจารึกไว้เป็นภาษาไทยแต่เป็นตัวอักษรขอม นั่นหมายความว่าก่อนที่พ่อขุนรามคำแหงจะคิดค้นลายสือไทย เราก็พูดภาษาและใช้คำพูด ไวยากรณ์ การเรียงคำศัพท์ โทนเสียง รูปประโยคแบบนี้มาก่อนแล้ว เพียงแค่ใช้อักษรขอมเพื่อแทนเสียงพูดในแต่ละคำ จนเป็นประโยค พูดง่ายๆก็เหมือนการเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาทำเป็นภาษาคาราโอเกะ เหมือนในเพลงไทยสมัยแผ่นซีดีนั่นเอง
แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเป็นภาษาไทย ที่ชัดเจนมากมากคำศัพท์แต่ละศัพท์เนี่ยไม่ต้องแปลอ่านออกก็ รู้ได้ทันที สระเอ ลอ ว แล้ว อันนี้ไม่ใช่ภาษาบาลีแน่แหละ นะแล้วแล้วก็สระเอลอเละ แล้วเละ ทออาโน อันนี้เป็นท่าน แล้วก็ตรงนี้ครับนะตามบุญ นะตามบุญเนี่ย
ตำบล
ครับตรงนี้ครับต่อต่อ ข้างบนนะจุด นะตามบุญ นะอสงเป็นอสงของ ภาษาเป็นภาษาไทย
ถ้าหากใครสนใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง Main Point Insider เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สุขสวัสดิ์ทุกคน